สวัสดีครับกับผมนายมโนเนยทุงเนินเป็นผู้ใหญ่บ้านโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า หมู่ที่สิบ ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วโครงการของทับทิมสยาม ศูนย์ห้า นะครับ โดยจัดตั้งขึ้นโดยสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี หมู่บ้านโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า มีเนื้อที่ทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยหกสิบ ไร่ มีประชากร แปดร้อยเจ็ดสิบสาม คนครับผม โครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ก็มีหลากหลายอาชีพครับ ก็มีการเลี้ยงสัตว์ เช่นวัวนมวัวเนื้อ เลี้ยงแพะนะครับ แล้วก็ปลูกกล้วยไข่นะครับ โครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า นะครับ ก็มีการขับเคลื่อนโดยบวรนะครับ บ้านวัดโรงเรียนนะครับ ร่วมกันได้มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะครับ ในชุมชนให้มีคุณธรรม ชุมชนคุณธรรมบ้านทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมวิถีชีวิตของหมู่บ้านโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย
ทับทิมสยาม ศูนย์ห้า มีแปลงหมู่บ้านที่สวยงาม มีบ้านมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ หลังคาเรือน ซึ่งหมู่บ้านอยู่ติดกับบริเวณชายแดนของประเทศกัมพูชา ในสมัยก่อนช่วงที่มีสงครามกับประเทศเพื่อนบ้าน เราจึงยังเห็นบังเกอร์หรือหลุมหลบภัยประจำหมู่บ้านอยู่จนถึงปัจจุบัน ถือได้ว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญแห่งหนึ่งเลยค่ะ ผู้คนส่วนใหญ่มีอาชีพทำไร่ มีการปลูกสมุนไพรแปลงใหญ่และผักผลไม้ปลอดสารพิษ อาหารพื้นถิ่นคือแกงยอดหวาย ใส่เห็ดโคนหรือใส่ไข่มดแดง ทำกินกันในครอบครัวและแจกจ่ายให้กับเพื่อนบ้าน เมนูเด็ดประจำหมู่บ้านที่มาจากการหาของป่าในชุมชน เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของคนทำมาหากินเลยทีเดียวค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์ห้า คือหลวงพ่อหินเขียวศักดิ์สิทธิ์ที่แกะสลักจากหินหยกทั้งก้อน ใครได้มาไหว้รับรองโชคดีแน่นอนค่ะ ถ้ำน้ำเขาศิวะ เป็นถ้ำที่มีน้ำไหลตลอดทั้งปี จึงต้องอาศัยเสื้อชูชีพและเกาะห่วงยางลอยคอเข้าไป ในแต่ละตำแหน่งจะมีเจ้าหน้าที่คอยนำทางและบรรยายเรื่องราวให้ฟังตลอดทั้งทริป บรรยากาศภายในเต็มไปด้วยความสวยงามของหินงอกหินย้อยรูปทรงหลากหลาย นักท่องเที่ยวสามารถเข้าผจญภัยได้ตลอดทั้งปี นอกจากนี้ถ้ำน้ำเขาศิวะยังเป็น Unseen New Chapter ติดหนึ่งใน ยี่สิบห้า ของแหล่งท่องเที่ยวจาก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกด้วยค่ะ ทุ่งเก๊กฮวยสีเหลืองสวยตระการตา น่าเยี่ยมชมในช่วงหน้าหนาว ท่านสามารถที่จะมาตั้งแคมป์และชมเทศกาลดนตรีได้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังจะได้ชิมพุทรานมสดกรอบอร่อยทุกลูก แล้วยังมีสตรอเบอรี่ในช่วงหน้าหนาวให้ทุกท่านได้มาลิ้มลองกันด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เพนประภาถนอมทรัพย์นะคะ เป็นสมาชิก วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแปรรูปสมุนไพรทับทิมสยาม ศูนย์ห้า สมุนไพรนะคะ มีสบู่ค่ะ สบู่ก็จะมีสี่ชนิด มีสบู่ไผ่สบู่ขมิ้น สบู่อัญชัน สบู่มะขามค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกยานวดค่ะ ยานวดก็จะมีน้ำมันเหลือง น้ำมันไพลค่ะ แล้วก็จะเป็นพวกยาหม่อง ยาหม่องเสลดพังพร ยาหม่องไพลค่ะ
และที่ขาดไม่ได้เลยคือลูกประคบสมุนไพรสำหรับการนวดแผนไทยด้วยค่ะ ไปเยี่ยมชมโรงเรือนและแปลงสมุนไพร มีทั้งดอกกุหลาบ ดอกดาวเรือง และดอกอัญชัน นอกจากนี้ยังมีสมุนไพรฟ้าทลายโจรอีกด้วยค่ะ ไม่ไกลกันนั้น ท่านสามารถเยี่ยมชมโค้งมหัศจรรย์ณทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ที่เป็นจุดแลนด์มาร์คของหมู่บ้าน เพลิดเพลินกับวิว สามร้อยหกสิบ องศาและต้นสมพงได้ค่ะ นอกจากนี้ท่านจะได้พบกับปรากฏการณ์หมอกไหล เกิดจากสภาพภูมิอากาศที่อบอ้าวมานาน จนกระทั่งเกิดพายุฤดูร้อนขึ้น ทำให้เกิดฝนตกหนัก หลังจากฝนหยุดตกแล้ว ทำให้อากาศเย็นลง เกิดเป็นหมอกลอยขึ้นมา เมื่อเคลื่อนตัวผ่านภูเขา จะเกิดความสวยงามคล้ายกับน้ำตก เป็นปรากฏการณ์ที่นานๆครั้งจะได้พบเห็นสักทีหนึ่ง จึงควรค่าแก่การรอคอยค่ะ
สวัสดีครับส่วนส่วนหนึ่งหมู่บ้านโครงการทับทิมสยาม ศูนย์ห้า เรียกว่าหมู่บ้านโครงการ หมู่บ้านล้อมรักสองแผ่นดินถิ่นสวิต ชายแดนเมืองไทย สมุนไพรคือทับทิมสยาม ศูนย์ห้า ครับ หรือมาเที่ยวทุ่งเก๊กฮวยสวยสุดโค้งมหัศจรรย์สานฝันนองโตภูมิจะไกลแดนตกหยิบยกตรง สามร้อยหกสิบ องศา
สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสระแก้ว โทร ศูนย์ สาม เจ็ด สี่ สอง ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ค่ะ